สวัสดีครับท่านที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจนะครับผมคำพางพงษ์ทับทิมเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโฟไลท์นะครับคลิปที่แล้วนะครับผมพูดถึงถ้าขายสินค้าผลิตภัณฑ์ของบริษัทโฟไลท์ได้คุณจะมีรายได้จากการขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นเป็นความสามารถส่วนตัวนะครับเรามาดูว่าคุณจะมีรายได้จากการมีผู้ร่วมจำหน่ายว่าจะได้กันยังไงนะครับตัวอย่างเช่นคุณมีผู้นำสักหกคนติดตัวเป็นสมาชิกชั้นที่หนึ่งของคุณนะครับและช่วยให้ทั้งหกคนนี้เพิ่มคนเข้ามาร่วมการขายนะครับแต่ละคนได้มาแบบเดียวกับคุณคือมีสมาชิกเพิ่มมาคนละหกในชั้นที่สองนี่คุณก็จะได้สามสิบหกคนใช่ไหมครับและต่อเนื่องไปในชั้นที่สาม สามสิบหกคูณหกก็เท่ากับสองร้อยสิบหกคนนะครับเอาเป็นว่าทุกคนขายเดือนละสิบชุดเหมือนกันเหมือนกับคุณด้วยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วสิบชุดเนี่ยก็จะมีคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับและสมาชิกทุกคนของคุณนะครับถ้าทำได้แบบนี้เขาก็จะมีรายได้คนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาททุกคนนะครับแต่ใครจะได้เพิ่มมากเพิ่มน้อยนะครับมันอยู่ที่การมีผู้ร่วมในการจัดจำหน่ายคือมีผู้ร่วมขายมากก็จะมีรายได้มากตามนะครับเรามาดูแผนการจ่ายของบริษัท โฟร์ไลท์นะครับถ้าเกิดว่าคุณขายเองนะครับคุณจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขายสิบชุดคุณก็จะมีรายได้จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับสมาชิกทุกคนของคุณได้คนละสิบชุดเหมือนกันต่อเดือนทุกคนก็จะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับต่อไปนี้จะเป็นรายได้จากสมาชิกผู้ร่วมจำหน่ายด้วยกันโดยบริษัทจะจัดสรรปันส่วนในส่วนนี้ไว้ให้คุณมันเป็นระบบแผนการจ่ายและทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้เงินแบบนี้เหมือนกันตามแผนการจ่ายแบบเดียวกันนะครับชั้นที่หนึ่งบริษัทจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองบริษัทจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สาม ชั้นที่สามเนี่ยจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ และ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับชั้นที่หนึ่งมีหกคน หก คนก็เท่ากับ หกพันหกร้อย คะแนนคูณสามสิบเจ็ดบาทคูณ สองเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับชั้นที่สอง สามสิบหก คนนี้ก็ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย คะแนน สามหมื่นเก้าพันหกร้อย คะแนนคูณสามสิบเจ็ดบาทคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้เท่ากับ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับส่วนในชั้นที่สาม หกคูณสามสิบหก ก็เท่ากับ สองร้อยสิบหก นะครับคะแนนก็ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คะแนนคูณสามสิบเจ็ดบาทคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใครๆก็อยากได้เงินเยอะใช่ไหมครับ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คะแนนคูณสามสิบเจ็ดบาทคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้จากชั้นที่สามเนี่ย หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับรวมรายได้ทั้งสามชั้นนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน สามหมื่นสามพันแปดสิบแปด บาท นี่เป็นเพียงรายได้ใน สาม ชั้นนี้นะครับ จากทั้งหมด สิบ ชั้น ซึ่งเป็นเฉพาะรายได้จากการขายเท่านั้นนะครับ ทุกคนจะได้ใช้แผนนี้กันทุกคนนะครับ และถ้าคุณขายคนเดียวเนี่ย สิบ ชุดคุณก็จะได้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้านำเอา Network เข้ามาร่วม คุณจะสามารถมีรายได้หลักล้านเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าหากว่าคุณต้องการอยากจะมีรายได้จากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ อยากนำเอาไปเป็นอาชีพส่วนตัวของคุณ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า นะครับ สนใจก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ